สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะอยู่กับปฏิพัทธ์ออโต้นะครับในคลิปนี้มี10ประตูเข้าใหม่มาคันหนึ่งเป็นตัวพิเศษนะหาอย่างยากนะครับแต่ได้เป็นตัวรถ4ประตูตัวสูงในราคาประหยัดและก็ได้ตัวรถปีใหม่รับประกันหลังการขายก็มีและรถเดิมจากโรงงานนะฮะรับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพแน่นอนได้รถสวยพร้อมใช้ในช่วงต้นปีที่ดีอีกปีหนึ่งเลยก็ว่าได้มาเริ่มต้นด้วยกันนะครับถ้าเกิดกำลังนับหนึ่งใหม่อยู่ตอนนี้อาจมี 2 3 4 ให้เลือกค่อนข้างเยอะงั้นเรามาดูตัวรถกันเลยครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นนิสสัน NAVARA นะครับ MP 300 2.5 VL เป็นตัว SportTech นะฮะตัวนี้คือตัวท็อปสุดในรุ่นนะครับท็อปสุดตัวท็อปและเอามาทำเป็นตัว SportTech ตรงนี้ถือว่าโอเคมากเลยนะฮะเราอาจจะเห็นว่าตัวรถแบรนด์อื่นนะครับมันก็มีค่อนข้างที่จะเยอะไม่ว่าจะเป็นอย่าง TRD X Series NAVARA ก็ต้องมีเป็นตัว SportTech เช่นเดียวกันนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยมีรถรุ่นนี้มาค่อนข้างเยอะหรือไม่งั้นก็จะเป็นตัวพวกแบบมันอย่างอะไรฮะ Black Edition อะไรประมาณนี้นะครับคันนี้เนี่ยเป็นตัวปี 18 ราคา 599,000 บาท รถสวยมากนะฮะเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอย่างคุณลูกค้าที่มีเครดิตนะครับตรงนี้คือฟรีดาวน์ได้เลยไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวส่วนสำหรับอย่างบางท่านไม่มีเครดิตไม่ต้องห่วงนะฮะถามว่าออกได้ไหมออกได้นะครับเพราะนั้นเราจะบอกกับคุณลูกค้าว่าทั้งมีเครดิตและไม่มีเครดิตก็สามารถออกรถได้หรือในอีกแบบหนึ่งถ้าเกิดคุณลูกค้ารายได้เยอะก็ออกได้คุณลูกค้ารายได้น้อยก็ออกได้นะครับตีโดยรวมเนี่ยมันจะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 12,000 บาท 72 งวดนะครับส่วนในเรื่องตัวประกันภัยเนี่ยในแต่ละไฟแนนซ์มันน่าจะมีการแถมให้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นตัวประกันภัยชั้นหนึ่งหรือถ้าเกิดอาจจะต้องมีการซื้อเพิ่มไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะฮะเอาไปบวกเพิ่มในยอดจัดได้เลยซึ่งมันจะเพิ่มขึ้นมาเพียง180 บาทเท่านั้นเองนะครับส่วนของตัวด้านหน้าเนี่ยจะเป็นกระจังหน้า V-Motion นะฮะโครเมียมนะครับแล้วก็กระจังหน้าจะเป็นตัวลายรังผึ้งสีดำเป็น No Black ไฟหน้านี่ก็จะเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะครับ Daytime Running Light ตัดหมอกกรอบตัดหมอกโครเมียมแล้วก็สเกิร์ตด้านหน้า SportTech เนี่ยมันจะมีการเพิ่มขึ้นมาอย่างละเล็กอย่างละน้อยแต่ไม่ใช่เพิ่มขึ้นมาแบบบูมนะฮะส่วนถ้าเกิดบอกว่าเป็นตัว VL เนี่ย VL คือตัวท็อปสุดนะฮะอย่างพวกแบบ Black Edition นะครับมันก็จะมี EL อะไรประมาณนี้ที่เพิ่มขึ้นมาจากตัวเลทรุ่นย่อยปกติหรือถ้าเกิดยังเป็นตัวรองท็อปไปมากกว่านี้ก็คือจะเป็นตัว V ธรรมดาแต่ถ้าเกิดเป็นตัวท็อปสุดจะเป็นตัว VL นะฮะขับ2ขับ4ก็ว่ากันไปตามในแต่ละตัวรถนั้นที่ใส่มานะครับคราวนี้เนี่ยพามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง สำหรับเครื่องยนต์เนี่ยเป็น 2.5 นะฮะในรหัส YD25 DDTI VGS Turbo นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยคือสวยเลยนะฮะ ไม่มีคราบเปื้อนเลย น้ำมันเครื่องไหลเยิ้มแทบจะไม่มีเลยนะครับตัวฉนวนหลังแผงเครื่องยนต์เนี่ยโอ้โหนี่คือยังใสกิ๊กอยู่เลยนะฮะหรือว่าฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะครับหมุดกิ๊บอะไรพวกนี้อยู่ครบทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวตรงนี้นะครับเราก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้วก็ service ให้กับผู้ลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว ABS นะฮะถ้าเกิดอย่างแบรนด์อื่นก็อยู่ทางด้านขวาใช่ไหมครับNAVARAใส่มาทางด้านซ้ายแบตเตอรี่ตรงนี้ก็จะเป็นตัวลูกใหม่เพราะว่าตรงนี้เรามีการเปลี่ยนให้กับผู้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะฮะรวมถึงตัวกรองอากาศด้วยนะครับคานหน้าเนี่ยมันจะมีเป็นตัวแผ่นพลาสติกมาบังทับไว้อีกทีหนึ่งนะฮะซึ่งเราจะเห็นเป็นตัวตะเข็บด้านข้างนะครับ สำหรับตรงนี้นะฮะรอยเม็ดองเม็ดอาร์จุดวงกลมช่องสี่เหลี่ยมน็อตซอกในนะครับมันจะมีเป็นตัวน็อตยึดแก้มด้านบนตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็น็อตฝากระโปรงนะฮะไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะครับน็อตไม่เบี้ยวไม่ผิดรูปนะนี่คือความเดิมนะครับถ้าเกิดเรานับกันในเรื่องของอายุตัวรถ 18 19 20 21 22 23 เท่าว่าอายุตัวรถ 5 ปี 5 ปีเนี่ยถามว่าซื้อไปแล้วยังสามารถใช้อยู่ได้ไหมหรือว่ายังสามารถเป็นตัวเลือกในการน่าซื้ออยู่ได้ไหมตรงนี้มันอยู่แล้วแน่นอนนะฮะเพราะว่าตัวรถเนี่ยมันเป็นตัวปีใหม่นะครับอีกอย่างหนึ่งในเรื่องตัวยอดจัดไฟแนนซ์เนี่ย สำหรับอย่างบางที่ครับNAVARAนี่ไฟแนนซ์เขาจะมองว่าเป็นตัวแบรนด์รองอยู่แล้วแน่นอนอีซูโตโยต้าเนี่ยมันจะอยู่ในลำดับที่ 1 2 2 1 สลับกันเปลี่ยนกันไปประมาณนี้แต่ถ้าเกิดอย่างNAVARAมิตซูมันจะอยู่ที่ประมาณ 3 4 4 3 อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดนับกันตามความจริงไฟแนนซ์ส่วนใหญ่จะมองว่าเป็นตัวรถแบรนด์รองแต่ตรงนี้เราก็ได้ยอดจากไฟแนนซ์เยอะกว่าที่อื่นนะครับอันนี้ยังกล้าพูดได้เลยเพราะนั้นเนี่ยลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลหรือว่าในโซนต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับที่ร้านเราโดยไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวได้เลยนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวด้านข้างกันบ้างสีด้านข้างนะฮะสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคัน ตรงนี้เรามีการขัดสีไปแล้วครับ1รอบเดี๋ยวก่อนส่งมอบเราก็จะมีการขัดสีให้ใหม่อีก1รอบด้วยเช่นเดียวกันนะครับถามว่ามีค่าใช้จ่ายไหมไม่มีเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยทั้งสิ้นแม้แต่บาทเดียวนะฮะสปาภายในเครื่องยนต์สปาภายในห้องโดยสารนะครับอันนี้คือเราทำให้เสร็จสับเรียบร้อยเพราะว่าอย่างที่บอกนะฮะตัวรถเนี่ยมันใหม่มันก็ต้องใหม่จริงๆนะครับไม่ใช่ว่าซื้อรถในอายุประมาณนี้ไปแล้วได้ตัวรถเก่าได้ตัวรถช้ำได้ตัวรถโทรมหรือว่าได้ตัวรถที่ไม่สะอาดตรงนี้มันก็ไม่ใช่เพราะนั้นทุกอย่างนี่คือเรายินดีที่จะทำให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับส่วนตัวล้อเนี่ยอันนี้ไม่เหมือนกับตัว VL ธรรมดาเพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัว VL ธรรมดามันจะเป็นตัวสีเงาแต่ตัวนี้มันจะเป็นตัว SportTech ซึ่งมันจะเป็นตัวสี two-tone นะฮะเป็นเทาด้านนะครับข้างหน้าก็จะเป็นตัวดิสเบรกนะฮะยางเนี่ยจะเป็นตัวปี 19 ตัวโตโย นะฮะเป็นตัวยางโตโย A25 นะครับอันนี้เป็นตัวยางปี 19 นะฮะดอกเต็มๆใช้งานกันยาวๆแสนสองแสนโลสบายนะครับส่วนไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ตรงกระจกมองข้างนะฮะเป็นหลอด LED แล้วก็ตัดด้วยโครเมียมทั้งใบนะครับคิ้วกันศาสตร์ซ้ายขวามีมาให้ครบตรงรุ่น NAVARA MB 300 แท้และก็ตัวบันไดข้างนะครับ ส่วนสติ๊กเกอร์ด้านข้างตรงนี้อันนี้คือความชัดเจนนะฮะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นอย่างตัวขับ 2 หรือว่าตัวขับ 4 ก็ต้องมีตัวสติ๊กเกอร์ตรงนี้เอาไว้นะครับถามว่าอย่างบางคันเนี่ยเจ้าของเก่าเขาอาจจะมีการลอกไหมมีนะฮะแต่เอาไว้แบบนี้เพื่อความสวยงามอันนี้ดีกว่านะครับคราวนี้เนี่ยพามาดูตัวด้านในกันบ้างโอ้ลืมบอกไปนะฮะมือเปิดทั้ง 4 บานก็ได้เป็นแบบโครเมียมนะครับ และก็มีตัว Smart Entry ปุ่มกดโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจขันนะฮะคราวนี้เนี่ยพามาดูเป็นตัวภายในกันต่อเลยนะครับสำหรับด้านในเนี่ยแอร์แบ็กคู่หน้าครับออปชั่นที่ใส่มาถือว่าเป็นตัวท็อปที่สุดนะฮะแล้วก็จะมีจอนะครับเครื่องเล่นจะเป็นจอ Kenwood แบบ touch screen มี navigator นะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เกียร์ธรรมดาก็จะเป็นแบบ 6 speed นะฮะกล้องมองหลังนะครับตัวเปิดไฟตรง cab ด้านหลังแล้วก็เบาะคนขับจะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับพวงมาลัย multifunction cruise control engine start นะครับแล้วก็ตัวเปิดฝาถังน้ำมันนะฮะส่วนสำหรับด้านแผ่นเพจเนี่ยจะอยู่ทางด้านขวามือนะฮะซึ่งจะอยู่ตรงน็อตซอกในข้างประตูเป็นตัวแผ่นเพจสีดำแบบนี้นะครับสวยมากนะครบจบชัดเจนไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะฮะเบาะเนี่ยจะเป็นตัวเบาะหนังสีดำตัดกับตัวสีเทานะครับแล้วก็ขอบกระจกจะมีการตัดด้วยโครเมียมด้วยเช่นเดียวกันคราวนี้เนี่ยจะเปิดให้ดูตัวนั่งตอนหลังกันสักนิดหนึ่งนะฮะแอร์เนี่ยมันจะอยู่ตรงเก๊ะคอนโซลกลางอีกหนึ่งช่องนะครับไว้สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะฮะมันจะได้เย็นทั่วถึงกันทั้งภายในห้องโดยสารนะครับแล้วก็ตัวเบาะอะไรพวกนี้เนี่ยตัวเบาะนะฮะพื้นที่ในเรื่องของตัวการนั่งโดยสารสบาย headline deadline นะครับตรงนี้คือออกต่างจังหวัดนะฮะหรือว่าอาจจะเป็นครอบครัวใหญ่นะครับหรือว่าอาจจะเป็นการเริ่มต้นสำหรับการเริ่มสร้างครอบครัวมีภรรยาตั้งครรภ์แฟนตั้งครรภ์นะครับหรือว่าอาจจะมีการกลับในช่วงของภูมิลำเนาแบบนี้คือมันสะดวกและก็สบายมากกว่าอีกอย่างหนึ่งสำหรับ feel ในการใช้รถกระบะนั่นก็คือตัวการขนของนะฮะนี่คืออีกหนึ่งจุดเด่นนะครับสำหรับตัว Sportech ซึ่งตรงนี้เขาจะเรียกกันว่าเป็นตัว Sport Bar นะครับโลโก้ Sportech นะฮะชัดเจนไฟเบรกนะครับแล้วก็เสาอากาศก็จะเป็นตัวแบบครีบฉลามนะฮะซอกด้านในหัวเก๋งนะครับพวกยางอะไรพวกนี้ทุกอย่างอยู่ครบทั้งหมดแล้วก็สติ๊กเกอร์นะครับNAVARA เนี่ยถ้าเกิดตัวสูงเนี่ยจะเรียกว่า Caliber อันนี้คุณลูกค้าน่าจะเห็นกันค่อนข้างที่จะบ่อยนะฮะถ้าเกิดตัวสูงของ NAVARA จะเรียกว่า Caliber นะครับหรือไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นอย่างเป็นตัว cab เนี่ยเขาจะเรียกว่า King Cab ประมาณนี้ ส่วนคราวนี้เนี่ยตัวด้านท้ายนะครับอันนี้ดีมากสามารถล็อกฝาท้ายได้ เพื่ออะไรฮะเพราะบางทีเนี่ยมันไม่มีอะไรที่มันแน่นอนถูกต้องใช่ไหมครับแต่ในเรื่องตัวความ safety หรือว่าความปลอดภัยตรงนี้คือมันมีมาก่อนถือว่าโอเคเลยนะฮะพอเวลาเราขนอะไรที่มันอาจจะเยอะกว่าในหลายๆวันหรืออาจจะในหลายๆเดือนหรืออาจจะในหลายๆปีตรงนี้มันก็จะช่วยทำให้เราอุ่นใจได้มากขึ้นนะครับแล้วก็สปอยเลอร์นะฮะแบบสั้นนะครับหรือว่าตัวตูดเป็ดนะฮะ ducktail นะครับมือเปิดฝาท้ายโครเมียมกล้องมองหลังโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะแล้วก็กันชนท้ายก็ได้เป็นตัวสีดำด้านตัดด้วยสีบรอนซ์แต่ถ้าเกิดอย่างเป็นโลโก้ VL อะไรพวกนี้ไม่มีหรอกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอย่างตัวนี้เนี่ยการสังเขปเนี่ยเราต้องเน้นในเรื่องของตัวออปชั่นเป็นหลักถ้าเกิดอย่างมันมี Navigator เนี่ยก็คือจะเป็นตัว VL แต่ถ้าเกิดมันเป็นจอ touch screen แบบธรรมดายังไม่ได้มีเป็นตัว Navigator มาแสดงว่าเป็นตัว V นี่คือการสังเกตสำหรับตัวขับ 2 หรือจะเป็นตัวขับ 4 นะครับคราวนี้เนี่ยนี่ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่เข้ามาใหม่ในปี 2566 และถ้าเกิดโดยรวมทั้งหมดนะฮะเป็นรถอีกคันหนึ่งที่พร้อมใช้ ความใหม่ความสดความน่าใช้ การเสพฟังก์ชันของในตัวรถ4ประตูสักคันหนึ่งแบบนี้ถือว่าจบนะฮะเพราะนั้นถ้าเกิดท่านใดที่กำลังมองหา NAVARA นะครับที่เป็นตัวพิเศษแบบนี้อยู่ที่ร้านเรามีรอส่งมอบให้อยู่1คันย้ำนะฮะว่าเป็น Sportech แท้เดิมโรงงานนะครับรถปี 2018 ราคา 599,000 บาทนะฮะคราวนี้เนี่ยเอาแบบนี้ดีกว่าครับถ้าเกิดในช่วงต้นปีนี้หรือว่ามกราเดือนแรกของปี 2566 นี้คุณลูกค้าดูคลิปมันมาอย่างแรกเลยนิสสันคันนี้จองเพียงแค่300 บาท 2 จัดโอนอันฟรีให้ อันนี้คือเรียบร้อยฮะ อันนี้คือเรียบร้อยเลย เพราะว่าถ้าเกิดอย่างปกติเนี่ยลูกค้า walk in มาเนี่ยอาจจะมีการเก็บจัดโอนบ้าง ก็แล้วแต่เจ้าหน้าที่เซลล์เขาจะว่ากันไปเคสไปเคสนะครับส่วนสำหรับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าดูในคลิปนี้มาไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรไม่ว่าคุณจะมีเครดิตหรือว่าคุณจะไม่มีเครดิตจะรายได้เยอะจะรายได้น้อยไม่เกี่ยวครับมันฟรีจัดโอนในตัวมันเองตรงนี้อยู่แล้วถ้าเกิดดูอันมานะครับส่วนสำหรับในเรื่องของภาษีและพรบ เราต่อให้เป็นปีหน้าเรียบร้อยประกันภัยก็อย่างที่อ่านได้มีการเรียนให้ไปในช่วงเบื้องต้นว่ามันสามารถบวกเพิ่มในยอดจัดได้ไม่ต้องเสียเงินซื้อเลยแม้แต่บาทเดียวนะฮะส่วนดอกเบี้ยถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีหรือบางท่านอาจจะมีการตั้งงบดาวไว้ก็ไฟแนนซ์แต่ละไฟแนนซ์อาจจะมีเงื่อนไขหรือว่าแคมเปญที่สามารถให้ดอกเบี้ยพิเศษได้เริ่มต้น 2.99 นะครับผ่อนอยู่เดือนละ 12,000 บาทฮะสำหรับรถอายุ 5 ปีปี 2018 คันนี้ และเป็น 4 ประตูเกียร์ธรรมดาตัวท็อปสุดตัวพิเศษ เพราะนั้นถ้าเกิดใครดูคลิปนี้จบแล้วสนใจ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือว่าจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงก็ได้นะฮะรออยู่นะครับหวังว่าในปีนี้เราจะได้โทรคุยกันหลังไมค์ 2หวังว่าในปีนี้หรือในเดือนมกราคมนี้อันจะได้เขียนใบจองให้กับลูกค้าได้เป็นเจ้าของเจ้า NAVARA MP 300 คันนี้ฝากไว้ด้วยนะฮะไม่ต้องใช้เงินออกรถจอง300พอนะครับสำหรับในคลิปนี้อันขอตัวลาไปก่อนนะครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ